จริงๆวันนี้พีพีเขาก็อยากมามากๆแต่ว่า พีพีเขาก็ติดภารกิจนะติดภารกิจนะติดภารกิจติดธุระอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาก็เอาดีทางด้านการเดินแบบแฟชั่นอะไรไปก็ไปนะจริงๆอยากเชิญเขามาขึ้นแฟนมีตด้วยมากๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่าตัวเขาก็พุ่งทะยานไปสู่ดวงดาว แต่ที่แพงกว่าค่าตัวก็คือค่าชุดที่ต้อง แพงกว่าค่าตัวอีกนะ ล้อเล่นนะครับแฟนคลับพีพีผม ผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะครับผมขอโทษจริงๆ อ่ะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถึงพีพีมาแต่ว่าพีพีก็มีอะไรมาฝากพวกเราครับผม
พีก็คือติดธุระนะครับผมไม่สามารถไปได้ยังไงก็อยากจะบอกบิวกิ้นว่า Happy Birthday นะครับผมก็วันเกิดครบรอบ 23 ปีแล้วนะครับก็ขอให้ตัวบิวกิ้นมีความสุขมากๆแล้วก็ยินดีด้วยนะครับกับแฟนมีตเดี่ยวครั้งแรกนะครับผมยังไงก็ พีก็จะคอยอยู่ข้างคอยอยู่ support เขาตลอดนะครับยังไงขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิดครบรอบ 23 ปีนี้ครับ จริงๆเรา Happy Birthday กันมาทุกปีแล้วแหละแต่ปีนี้อาจจะไม่ได้มีโอกาสนะครับผมไป Happy Birthday ต่อให้ยังไงก็อยากจะฝากทุกคนนะครับผมแสดงความยินดีกับ billkin ด้วยแล้วขอให้ตัว billkin มีความสุขมากๆครับ
คือพีพีไม่ยอมบอกแต่แรกนะว่าจะแต่งตัวแค่นี้เองไม่งั้นก็มาได้แล้วนะฮะ เราก็นึกว่าจะแบบเฮ้ยโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไหวนะฮะ ใช่ไหม อุ้ยอย่าว่าเราสิ